ยอดเหล็กเพชรครับ
ขอบคุณครับผมครับ
โอ้โห
ครับครับ
ไฟนี้ใจหายใจคว่ำจริงๆนะครับน่าถือว่าเป็นอีกไฟหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าโคตรมันเลยจริงๆนะครับ พูดถึงการชกในไฟนี้สักนิดหนึ่งครับ ยอดเหล็กเพชรการเตรียมพร้อมเป็นอย่างไรบ้าง
พูดถึงไฟไฟนี้นะครับก็เตรียมพร้อมมาตั้งแต่แพ้ก้องศึกไปผมก็พักอาทิตย์หนึ่งครับ แล้วก็พอมีรายการก็กลับมาซ้อมมวยเลยครับผมก็บอกว่าต่อยเจอน้องผึ้งหลวง
อือหือ
ก็กลับมาซ้อมมวยได้เดือนกว่าๆครับผม
เดือนกว่าๆสำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้
ครับผม
แล้วเมื่อรู้ว่าเจอกับผึ้งหลวงรู้สึกยังไง
ก็ก็หนักใจทุกคนครับเพราะว่าในวันมัน ไม่มีหมูอยู่แล้วครับผม ไม่ว่าห้ายกต่อยกันไม่ได้ใครบอกว่าห้ายกต่อยกันไม่ได้ เป็นแบบห่างกันเยอะอย่างนี้ไม่มีแน่นอนครับมาต่อยวันลุมพินีไม่มีแน่นอนครับ
อือหือ
ครับผมรับประกันได้เลยครับ
ดูเคยดูเขาชกแล้ว
ครับผม
รู้สึกไงบ้างหนักใจไหมเจอตัวนี้
ก็ ถามว่าหนักใจไหมหนักใจทุกทุกทุกคนครับที่ต่อยครับเพราะว่าน้องเขาก็มีอาวุธรุนแรงครับผม
อือหือ
มี ลูกหนักลูกตายของเขาครับผม
แสดงว่าไฟเนี่ยยอดเหล็กเพชรทำการบ้านเยอะมาก
ครับผม
นะฮะแล้วขึ้นมาเจอกันจริงๆสถานการณ์จริงเนี่ยกดดันไหม
ก็พอสมควรอยู่ครับเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาแบบไหนอย่างนี้ครับเพราะว่า แบบเผื่อน้องเขามาแบบ สวยงามแบบหนีแบบ วนออกฉีกขาออกข้างอย่างนี้ครับผมตามไม่ทันอย่างนี้ครับคิด
อืม
ก็คิดหนักพอสมควรครับ
แต่เราก็ต้องเดินเร็วเดินเพื่อจะกดดันเขา
ใช่ครับผมผมก็กลับไปฟิตซ้อมตรงนี้ครับเน้นความเร็วอย่างเดียวครับผมเพราะว่าลูกหนักลูกเอ็ดลูกทนผมมีอยู่แล้วครับผม
อือหือ แต่ว่ายกแรกเราดันมาพลาดเอง
ครับผม
ป้งเข้าไปขวาลูกนั้น
<laughs> นั่งเลยครับ
รู้ มันมันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่าเรามันยังไง
ก็ นั่งเลยครับก็แบบทรุดลงไปเลยครับนั่งลุกขึ้นมาก็แบบไม่มีอะไรครับผม
อ่าฮะแต่ก็คิดว่าเฮ้ยใจยังสู้อยู่นะ
ครับผมคิดว่าใจยังสู้อยู่ครับ
นะฮะ ครับผมหมดยกแรกไปโอเคการแก้เกมมันมีที่มุมมันมีอยู่แล้วล่ะนะฮะก็ต้องมาเดินลุยมากขึ้นในยกที่สอง
ครับ
ยกสองเป็นการชกได้ตามแผนไหม
ยกสองก็ตามได้ตามแผนครับผมเพราะว่าเดินเดินเร็วขึ้นครับน้องเขาเริ่มไม่หนีแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มมาแรกแล้วครับเริ่มไม่หนีแล้ว
อือหือ เริ่มแรกนี่เขาเขาเขาทางเราเลย
ครับผมเพราะว่าน้องเขาเริ่มไม่หนีแล้วโดนขาโดนลำตัวไปโดนต่อเข้าไปเริ่มไม่หนีแล้วครับ
อ่าฮะ
ครับ
นะครับหมดยกสองไปที่ความมั่นใจเป็นไงตอนนั้น
ก็ยังไม่มั่นใจครับเพราะว่าต้องเพราะว่าโดนนับอยู่ครับต้องเดินต้องพี่เลี้ยงก็บอกให้เดินอีกครับผม
นะฮะ
ก็ต้องเดินอีกต้องเร่งออกอาวุธมากกว่านี้ครับเพราะว่ายกสองเห็นเขา มีอาการนิดๆแล้วครับผม
ใช่นะครับจนกระทั่งมาถึงยกที่สามยกตัดสินแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เราได้ช็อตที่ว่าเราได้นับแปดคืน
ครับ
เตี้ยเข้าไป คิดว่าเป็นไงหมัดนั้น
ก็คิดว่าต้องต้องได้นับคืนนะครับเพราะว่าต้องยำนะครับลุกขึ้นมาต้องยำนะครับ
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็จัดหนักเลย
ครับผม
นะแล้วก็เขาก็โอเค แพ้น็อกไป
ครับผม
ตอนนั้นรู้สึกรู้สึกไงมันโล่ง
มันโล่งมากเลยครับดีใจมากครับที่ที่แบบชนะน็อกได้ครับผมดีใจมากครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้อีกสามแสนห้าด้วย
ครับ
นะครับผม ของยอดเหล็กเพชรนี่ต่อยวันลุมพินีมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับ
แปดแปด แปดครั้งที่เก้าครั้งนี่แหละครับ
ครั้งนี้ครั้งที่เก้า
น่าน่าจะใช่ครับ
นะฮะ แพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้ง
ผมจำแต่ได้จำสี่ไฟต์หลังได้ครับสี่ไฟต์หลังแพ้สามชนะหนึ่งครับ
อ่าฮะแพ้สามชนะหนึ่งนะฮะ
แพ้
เอ๊ะ
ห้าไฟต์หลัง
อือหือ
แพ้สามชนะสอง
ครับผมนะครับไฟนี้ว่าไปแล้ว เรามีอะไรต้องไปแก้ไขอีก
ก็ต้องเน้นเน้นความเร็วเน้นออกอาวุธเร็วๆกว่านี้มากครับ ต้องออกเร็วๆกว่านี้เยอะเยอะครับ
ความแข็งแรงทนทานยัง
ครับความแข็งแรงเรามีอยู่แล้วครับผม
อือหือ ก็ต้องแก้ไขมากขึ้นตอนนี้มองไปถึงเรื่องของ
ครับผม
สัญญาสัญญา
ก็ ตอนนี้ผมก็ ขยับลงมาเวทลงมาต่อยร้อยสามห้าแล้วครับผมเพราะว่า
อ่าฮะ
ต้องดูไปเรื่อยๆก่อนครับต้องถ้าชนะสวยๆก็โอกาสก็คิดว่าน่าจะได้ครับ
อ่า นะครับ
น้ำหนักร้อยสามห้านี่เป็นน้ำหนักที่เราชอบเลยไหม
แต่ตอนปีหกสองนี่ผมชอบมากเลยครับตอนนั้น
อืม
ผมต่อยน้ำหนักนี้ตลอดครับผม
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ต่อยอีกเลยครับ
ล่ะพอไปขยับขึ้น
ครับผม นี่ครับเพิ่ง ในรอบห้าปีเพิ่งกลับมาต่อยครั้งแรกนะครับร้อย
ร้อยร้อย
ร้อยสามห้า
น้ำหนักเราใช่ไหม
ครับผม
โอเค
จะมีโอกาสได้ล้างตาคนที่เคยเอาชนะเราไหม
ก็คิดว่าน่าจะมีครับน่าจะน่าจะมีครับผม
อืม
ก็แล้วแต่
นะครับ
ครับผมแล้วแต่เขาจะจัดดีกว่าครับ